สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Life has no limit กลับมาในช่วงนี้แหมต้องคึกคักกันหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังอาชีพสร้างไทย
ค่ะ
วันนี้จะพาไปรู้จักกับร้านยำแหนมสุดอร่อยซึ่งเป็นร้านยำแหนมแบบรถเข็นนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าขายมานานมากกว่าสิบปีแล้ว
ค่ะ หิวเลยตอนนี้
โอ้โหรสชาติยอดเยี่ยมหิวใช่ไหมอยากกินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปขายอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับคุณผู้ชมครับอยู่แถวย่านพระรามเก้าไปติดตามได้ในช่วงของ
หิวแล้ว
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังอาชีพสร้างไทยครับ
ช่วงพลังอาชีพสร้างไทยกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนี้นะคะ เรามาตามติดอาชีพแม่ค้าขายยำแหนมแถวพระรามเก้าค่ะ จากผู้หญิงต่างจังหวัดคนหนึ่งนะคะ ที่เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำและยึดอาชีพนี้มากว่า สิบห้า ปีแล้ว วันนี้เรามาตามติดอาชีพนี้กันค่ะ บรรจงแสนคนึงหรือที่ลูกค้ารู้จักในชื่อน้าแหนม ชาวจังหวัดสุรินทร์ที่เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำเลี้ยงครอบครัว จนมายึดอาชีพขายยำแหนมที่ตลาดว่องวานิชและตลาดข้างทางรถไฟย่านพระรามเก้า ระหว่างทางที่เข็นก็จะมีลูกค้าแวะซื้อตลอดเส้นทาง แม้ก่อนหน้านี้จะไม่เคยรู้วิธีการยำแหนม แต่บรรจงก็ตั้งใจฝึกฝนจากน้าที่สอนและให้สูตรมา จนถึงตอนนี้มีลูกค้าติดใจในรสชาติจนกลายเป็นลูกค้าขาประจำมาร่วม สิบห้า ปี ทุกวันบรรจงจะตื่นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อไปซื้อผักและวัตถุดิบ จากนั้นก็กลับมาเตรียมของ ข้าวทอด หนังหมู และพวกเครื่องเคียงจัดใส่รถเข็น ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันบรรจงก็จะเข็นรถเข็นคู่ใจไปขายที่ตลาด เคล็ดลับที่มัดใจลูกค้าคือวัตถุดิบที่ใช้จะทำเองทั้งหมด ตั้งแต่ขั้นตอนการคั่วพริก ถั่ว เพราะหากซื้อแบบสำเร็จรูปมาลูกค้าจะบอกว่ามีกลิ่นและไม่ชอบกินค่ะ
สูตรเด็ดอยู่ที่ข้าวทอดค่ะ ข้าวทอดนี่คือมันมันจะอยู่ที่รสมือการปรุงของของแต่ละร้านนะคะ แต่ละแต่ละคนว่าใครจะปรุงได้เข้มข้นกว่ากัน มันจะอยู่ที่ที่ข้าวทอดเนี่ยค่ะ ว่ามันจะจะอร่อยหรือไม่อร่อย ถ้าเป็นของที่ซื้อมามันจะมีกลิ่นหืน ก็เลยตัดสินใจว่าเออเราซื้อของสดสดมาทำเองดีกว่า พี่ก็จะตำเองถั่วก็จะทอดเอง เพราะเพราะตรงนี้ด้วยแหละที่ลูกค้าติด
บรรจงบอกว่าข้าวทอดควรใช้ข้าวเก่าอย่างดี ไม่ควรใช้ข้าวหอมมะลิหุง เพราะจะทำให้ข้าวแฉะ ปั้นไม่เป็นก้อน และเมื่อปั้นข้าวควรใช้ข้าวสุกที่อุ่นค่อนข้างร้อน เพื่อให้ข้าวที่ปั้นออกมาเหนียวและไม่แตก หากใช้ข้าวสุกที่เย็นจะทำให้ร่วน แตกง่าย ทอดยากและไม่อร่อยค่ะ ผ่านมากว่า สิบห้า ปีจากเดิมที่ต้องซื้อหนังหมูวันละ สอง กิโลกรัม ปัจจุบันต้องซื้อวันละ เจ็ด กิโลกรัม เพื่อให้เพียงพอกับลูกค้า จากเดิมที่ไม่มีคนรู้จัก แต่ตอนนี้เวลาเข็นรถไปที่ตลาด จะมีลูกค้าขาประจำสั่งซื้อทุกวัน ก่อนหน้านี้แม้เคยท้อบ้างเพราะลูกค้ามีน้อย แต่ตอนนี้อาชีพนี้ทำให้ตัวเองสามารถหาเลี้ยงครอบครัว จนส่งเสียลูกเรียนสองคน และสำเร็จการศึกษาไปแล้วหนึ่งคนค่ะ
ส่งลูกเรียนจบไปแล้วคนหนึ่งคนที่สองก็กำลังจะเข้าม หก ปีนี้ ถ้าไม่มาขายตรงนี้ก็จะไม่มีเงินส่งลูกเรียนนะคะก็คิดว่าจะทำนาอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วลูกก็จะไม่ได้เรียนหนังสือ
ต่อไปหากลูกเรียนจบทั้งสองคน แต่บรรจงก็ยืนยันว่ายังไงก็จะไม่เลิกทำอาชีพนี้จนกว่าจะหมดแรง เพราะรักและผูกพันกับอาชีพขายยำแหนมมากว่า สิบห้า ปีแล้วค่ะ
วันนี้นะคะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ขอมอบเงินสนับสนุนแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับน้าแหนมในการประกอบอาชีพต่อไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ สู้ๆนะคะ
สู้ๆ
เป็นไงน้องพิชชี่
ยำแหนมของน้าแหนมน่าทานมากๆเลยค่ะ
<laughs> ก็เห็นแล้วก็น่าทานอย่างนี้เห็นราคาเมื่อสักครู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท ก็ราคาไม่แพงแถมอร่อยไปอุดหนุนกันได้นะครับส่วนช่วงนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวต้องติดตามใช่ไหมเรื่องราวของโรงเรียน
ค่ะ พี่ชี่งงมากว่าทำไมคุณชนะถึงมาอยู่ตรงนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ไปแรกพบที่โรงเรียนที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็โรงเรียนนี่
โรงเรียนชลาบาลน่ะ
ผมไม่อ๋อ ชลาบาล
ชลาบาลเพราะว่าต้องอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไป
งั้นเอาไว้รอถึงเวลาแล้วผมค่อยไปเรียนนะจองจองเอาไว้ก่อนแล้วกัน
ค่ะซึ่ง เขามีแรกพบกันไปแล้วแล้วก็คึกคักไม่แพ้กับโรงเรียนปกติด้วยคือคึกคักมากๆแม้ว่าจะอายุล่วงเลยไปถึงห้าสิบแล้ว
ครับ อ่า ครับ โรงเรียนเด็กเนี่ยนะเขาก็เปิดเทอมแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โรงเรียนผู้ใหญ่เขาก็เปิดเทอมเหมือนกัน
ใช่อันนี้ชื่อว่าโรงเรียนชลาบาลวุฒิวิทยาลัยนะคะมีนักเรียนเป็นทั้งชายและหญิงกว่าสี่ร้อยคนก็เป็นของเทศบาลตำบลเชิงดอยจังหวัดเชียงใหม่นี่เป็นวันแรกพบนะ
ครับ อ่า
คึกคักนะ
วันแรกพบนี่ก็คล้ายๆกับปฐมนิเทศนั่นแหละ
ค่ะ
<laughs>
ก็มาพบปะกันวันแรกของการเรียนนะคะโดยนายเฉลิมสารแปงนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยก็เล่านะคะว่าเป็นปีที่สามของเทอมที่สองที่เปิดการเรียนการสอน
ใช่ครับ อ่า
โดยโรงเรียนแห่งนี้ก็จะต่างกับโรงเรียนอื่นคือไม่เน้นวิชาการ
ครับ
จะเน้นสันทนาการก็จะมีกิจกรรมให้ผู้สูงอายุนะคะได้สนุกสนานไม่เครียดแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็จะช่วยลดอาการป่วยโรคซึมเศร้าแล้วก็โรคอื่นๆด้วย
อ๋อเขาบอกว่าสุขภาพจะดีมันต้องดีจากภายในดีมาจากจิตใจเลย
ใช่ไปดูกิจกรรมของ นักเรียนในโรงเรียนนี้กัน
ใครยังไม่เป็นใครยังไม่เป็น ขวาจับจมูกก็เป็นเนาะเป็นนี่เออเป็นอยู่ใครยังเงียบไม่ได้เตื้อ ดูนะน้องๆน้องๆปุ๊บเอาละเป็นแล้วเนี่ยนะฮะ ว่าแล้ว
คึกคักสนุกสนานมีรอยยิ้มกันนะคะซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ค่ะก็เป็นโรงเรียนเดียวในจังหวัดเชียงใหม่ที่นักเรียนมีอายุมากนะคะรวมกันทั้งหมด
อ่า
มากกว่า สองพันสี่ร้อย ปี
โอ้โหกี่ปีนะ
สองพันสี่ร้อย ปี
<chuckles> นี่แบบเหมือนรวมของโบราณคุณ
และต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าตั้งแต่ตั้งโรงเรียนมาสาม
นะ เออ ครับ
ปีของการเปิดการเรียนการสอนยังไม่มีนักเรียนคนไหนเสียชีวิตเลยด้วย
เออ โอ้โหคือถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วนะครับแต่สุขภาพดีเพราะว่ามาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยอย่างที่บอกสุขภาพดีทั้งกายและจิตใจ
แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆด้วย
ถูกต้องครับ
ซึ่งการเรียนการสอนนะคะจะมีขึ้นสัปดาห์ละหนึ่งวันก็คือวันพุธ
อ่า
จะเน้นสอนสี่เรื่องสลับกัน
อะไรบ้างเอ่ย
มีตั้งแต่วิชาชีพเช่นการเย็บปักถักร้อยดอกไม้ประดิษฐ์มีเรื่องสุขภาพค่ะเช่นการกินอาหารอย่างไรให้ถูกต้อง
ครับ อันนี้สำคัญ
และการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ
อ่าฮะ
มีการสอนเรื่องสังคมด้วยก็แลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ชีวิต
ครับ อ่า
กับสภาพสังคมในปัจจุบัน
ครับผม
และเรื่องของเทคโนโลยีอันนี้ก็สำคัญ
โอ้ย
สอนใช้คอมพิวเตอร์สอนใช้ Facebook เพื่อจะได้ติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตได้เพื่อจะแชทกับลูก
รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ เออ ให้รู้จัก Facebook อ๋อ อ๋อลูกหลาน
หรือติด ติดตามลูกหลานว่าวันนี้โพสต์อะไรบ้าง
ใช
ก็มีสอนกันด้วย
่ ครับ
และมีสอนเพิ่มอีกหนึ่งหลักสูตร
ค่ะอะไรเอ่ย
ก็คือก้าวทัน เอ อี ซี
อ๋อก็คือ
เปิดเอ อี ซีและ
นั่นแหละประชาคมอาเซียน
ใช่ค่ะซึ่งเวลาเรียนนะคะก็เหมือนนักเรียนทั่วๆไปเลยค่ะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามแล้วก็จะเรียนจบกันในเดือนพฤศจิกายนซึ่งพอเรียนจบแล้วเนี่ยก็จะมีการมอบปริญญาชีวิตให้กับนักเรียนก็เป็นความภาคภูมิใจของนักเรียนในโรงเรียนนี้
อ่าก็เหมือนได้มาพบปะพูดคุยกันนะครับสังสรรค์แล้วก็แถมยังจะได้ความรู้แล้วก็ดีต่อสุขภาพอีกด้วย
เป็นโรงเรียนในอนาคตของคุณชนะ
เดี๋ยวจองไว้ก่อน <chuckles> ถึงเวลาเดี๋ยวค่อยไปนะอ่าช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ร่วมไลน์มาพูดคุยกับเราเห็นหลายข้อความเลยบอกว่าน้องใบตองไปไหนยืนยันหน่อยว่าคราวหน้ามาไหมอาทิตย์หน้า
คุณใบตองน้องใบตองคราวหน้าจะกลับมาตอนนี้ไปทัศนศึกษาพิชชี่ก็เลยมารับหน้าที่แทนหนึ่งวัน
ครับ อ่า แทน แล้ววันนี้ไปเชียร์แมนยูไหม
ไปเชียร์แมนยูแน่ๆค่ะเป็นเด็กผีไม่เชียร์ได้อย่างไรนะสุดท้ายนะ
และนอกจากเชียร์แมนยูคุณผู้ชมครับอยู่กับไทยรัฐทีวีได้เชียร์ฟุตซอล thailand ลีกด้วยนะครับในวันนี้ก็มีแข่งขันกันในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีแข่งขันเร็วหน่อยนะครับเป็นเกมของแชมป์เก่า
ใช่ค่ะ ชลบุรีบลูเวฟ
ชลบุรีบลูเวฟนะครับจะเจอกับ
แคท เอฟ ซีก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดผ่านไทยรัฐทีวีได้
อ่า ส่วนช่วงนี้ตลอดข่าวหมดเวลาแล้วครับเราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ